จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นเอ่อ ดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะอันนี้ ครบสิบสองราศีนะเด่นๆก็จะมีเป็น Magician อ่ามี High Priestess นะ High Priestess คือคนวันจันทร์นะ Magician คือคนวันพุธนะคะ The Sun คือคนวันอาทิตย์นะคะราศีเด่นๆนะก็มีแค่ราศีพฤษภอย่างเดียวเลยนะนอกนั้นก็ครบสิบสองราศีนะดูได้หมดนะ จากหน้าไพ่อันนี้นะคุณยังเรียกว่าเป็นที่หนึ่งในใจอยู่นะ The Sun นะคะดูน่ารักสว่างสดใสอาจจะ มีเกณฑ์ได้ลูกสาวนะคะแล้วก็ เอ่อตรงนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่เคยมี ประเด็นหรือมีเรื่องที่ ทำให้เขา เจ็บปวดมากเลยนะเพราะว่านี้เป็นสิบดาบเลยนะสิบดาบแต่มีสิบถ้วยด้วยนะก็คือเป็นทั้งความ สุขที่สุดนะคะสำหรับเขานะคุณเคยทำให้เขาทั้งเจ็บที่สุดแล้วก็สุขที่สุดนะ สิบถ้วยก็คือมีความ สุขรักเต็มร้อยเลยนะเป็นครอบครัวหรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะ คือถ้าเขามีครอบครัวแล้วคุณรู้คุณก็อาจจะรู้สึก เอ่อเจ็บปวด มากนะคะก็เลยเป็นสิบดาบนะโคม่าเลยนะแต่ว่า เขาก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจคุณแล้วคุณก็ยัง มีความรู้สึก ชอบแล้วก็มองเขาเป็นคนที่ เป็น inspiration ได้อะหรือถ้าหมายถึง ความสัมพันธ์ในอดีตนะก็อาจจะหมายถึงว่าคุณเคยทำให้เขาทั้งรู้สึก แย่ที่สุดทุกข์ที่สุดเจ็บที่สุดนะคือสิบดาบนะคะแต่ว่าก็เคยทำให้เขามีความสุขที่สุดเหมือนกันนะก็อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคือเคยรักมากนะคะแล้วก็มา ทุกข์มากเจ็บมากก็เลยเป็นสิบดาบนะแต่ว่ามี The Sun มาแสดงว่า อนาคตอาจจะมีอะไรดีขึ้นนะ สิบเหรียญนะยังมีความเป็นครอบครัวนะหรืออย่างที่บอกนะเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะแล้วยังมีไพ่ Hierophant ด้วยนะคือไพ่คนไม่โสดนะคนแต่งงานแล้วนะ อันนี้ก็หมายถึงการเงินมั่นคงได้นะแล้วก็ Page of Wands กับ Knight of Wands นะ เขายังอยากจะ action หรืออยากจะ มาพูดคุยกับคุณนะก็คุณก็ยังเป็น The Sun ด้วยนะแล้วก็เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะเพราะเป็น Page of Wands นะ ตอนนี้ก็ เป็น อะไรที่เรียกว่าเขาเริ่มคิดวางแผนแล้วนะเพราะถ้า Magician นี่ก็คือเป็นคนเจ้าชู้แล้วก็คนเจ้าเล่ห์นะจอมวางแผนนะ อาจจะวางแผนว่าจะกลับมายังไงนะยังจริงใจอยู่นะมี Knight of Pentacles นะ หนึ่งไม้จะได้เริ่มต้นใหม่นะแล้วก็เขายังมี passion กับคุณอยู่นะ Hierophant นะคะก็อย่างที่บอกนะนอกจากแต่งงานแล้วหรืออะไรนี่เขาจะหมายถึง คู่บุญก็ได้นะ เป็นอะไรที่รู้สึก สำนึกผิดด้วยก็ได้นะคะหรือไม่เขาก็มองคุณ ออกไปในทางดีนะแนว มีศีลธรรมถูกต้องนะก็อยากจะทำอะไรที่ ถูกต้องนะแต่ว่า King of Cup เนี่ย เป็นคนที่เจ้าชู้มากรักคลั่งรักแล้วก็เป็นคนที่ มีครอบครัวแล้วด้วยก็ได้นะคะ คุณก็อาจจะตกไปเป็นมือที่สามหรือคนในความลับนะเพราะว่า High Priestess เนี่ย เป็นลักษณะของคนในความลับ อยู่แล้วนะที่เขา ซ่อนไว้แต่ว่ายัง ลืมไม่ได้นะก็ยังนึกถึงอยู่เสมอนะอยู่ในก้นบึ้งนะคะก็เป็นคนในความลับได้นะก็เลยรู้สึก สำนึกผิดก็ได้นะคะแต่ว่าก็ยังคิดที่จะกลับมาอยู่นะเพราะคุณยังเป็น The Sun สำหรับเขานะแล้วก็ ยังมี passion ด้วยนะคะหนึ่งไม้ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ